เนี่ย เอาสีอย่าง เนี่ยสีนี้มา
นี่นี่สีนี้ขาวเอ้ยนี่นี่
เออนี่สีนี้ขาว
เออสีนี้อาจจะขาว
สีนี้ขาว
ขาวไหม เนี่ยก็ขาวเนี่ย
เนี่ยสีนี้
ไม่อันนั้นไม่สวยหรอกเธอ
เอออันนี้เอ
อันนั้นบอบอบองามหมดหมดบองาม
สีแกบอก เหรอ
จ๋าก็ไม่สวย นี่จ๋าต้องใส่สีนี้
นี่นะ
นู่นนู่นนู่น
นี่นะ
เออ
สีฟ้าจ๋า จ๋านี่ดิ
L
จ๋านี่สีนี้นี่ คนละแบบคนละลาย
ตัวนี้เหรอ อันนี้ M
หมดสีใดงาม หมด สีใดงาม
น่าแต่ที่นั้นแหละ
นี่นี่นะ ที่นี่เดที่นี่เด
นี่จ๋าใส่นี้ จ๋า
เมื่อกี้นี่คือเจ้าของดำเลย
สโร นี่ต้องใส่ตัวนี้
เอาไปไหว อุ้ย
เมื่อวานเขาก็ใส่ตัวนั้นแหละแบบนั้นแหละ
อุ้ย เขาไปล้มต่ำเลย
แบบไม่ต้องใส่เสื้อในน่ะ
ใช่ไหม
เขาก็ใส่ตัวนั้นแหละที่ดำเมื่อวาน
เออ มันเป็นเสื้อในเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ็งไม่ถอดเสื้อข้างนอกออกก่อน
เออเขาใช้ได้อยู่
ไอ้ พูดสีหยัง
นี่เหรอสีนี้
หมดสีนี้แหละขึ้น
ได้ไหมเนาะ
อืม ข้างหลังใช่ไซส์เองไหม
โอ้ยใหญ่ไป
<laughs>
ไซส์ M นี่คืออยู่
ใช่ไหม
ไซส์ L นี่มันใหญ่ไป
อ๋อ เธอสองตัวเลยนะ
แค่ตัวหนึ่งไง
เออ
L
แคทคนขาวมันใส่สีไหนก็
เอาสีนี้ สีนี้
เองใส่เอวนะ สีเหมือนคนแก่อยู่นะ
สี M เอาสีเอาสีอย่าง
เหมือนคนแก่นะ
ดูหมดมันเอาสีนี่ อันนี้เบอร์ M
เฮ้ยนี่เบอร์ L เลยนี่หว่า
นั่นหมดไปสวมแทน
สีเหมือนคนแก่อะ
เอาแกเอาสีอย่าง
เออแล้วแต่
ถ้าก็บอกสีเหลืองจ๋า สีเหลืองมันก็ขับผิวเด็ก
จริง
ไซส์ L
นี่อันนี้ของหมดโอ๊ย
นั่นแหละมันคือ ก็นี่หนูให้ M สีเหลืองมันไม่มี M มันมีแต่ L X L สีนี้
จ้ามาคิดอะไรดอกใส่เสื้อบักกะเลง
สีนี้ โมใส่สีนี้มันคือเมียเห็นบ่ เมียเนี่ยแล้วมันขาวอยู่แล้ว ขาวกะ อันนี้ก็ลอย
ฮะ เอาสีชมพู
ใช่
ไปซื้อขนมให้ลูกด้วย
นั่นค่ะมา อันนี้แหละ เอายัง ไปจะดวง อันนี้มันใส่ได้บ่
ได้ได้ได้
เอานี่
ใหญ่ไหม เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์สิบสอง
เอาเบอร์สิบเอ็ด
นี่
เนี่ย นี่เบอร์อะไรนี่
จ้ะ
อะไรเบอร์หนึ่ง
ร้อยห้าสิบเก้า มันเบาดิเบากว่าที่มันใส่
แอดด้าไงนี่แหละซื้อแอดด้ามันนี่แหละ
อันนี้ น่าจะ
ใหญ่
บ่ใหญ่ดอก
เบอร์สิบเอ็ดกำลังพอดี มีไหม
ไหน มันไม่มีเนาะ อันนั้นมันหนัก แบบนี้มันหนัก
มันเหลือเดียว เหมือนมันจะหลวมมาจ่า
บ่หลวมดอก
เออเดี๋ยวมันก็โตแหละเผื่ออนาคต
เอาวันนี้เสือเลย
เอาแล้ว
เออ
เอาสีใดก็เอา
เอาสีนั่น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 เอาสีนั่นสีนั่น
อะไรเนี่ย
ไม่นู่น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  เออ ไอ้ดีเลยฉันบอกให้ตัวเดียว ใส่ได้เจ้าเสียก่อนวะ
เอาบ่ล่ะ
เออเอาบ่เอามึงเอาบ่ล่ะเอากูซื้อให้เอา
เลย
ฮะเลย
เดียวพ่อ
เอาบ่เอา
คลิปเดียวเลยเอา
มันจะให้เมียเพิ่นเด่น
แล้วแล้วมึงซื้อใส่ใส่เสร็จมึงลงน้ำด้วย เอาบ่เลย
มึงมึง
เออเอาตัวใหญ่ๆให้เลยใส่ตัวหนึ่งด้วย
ไอ้สับปะเลอน้ำตัวนึง เอ็กซ์ แอล ยี่สิบวะ อันนี้ อันนี้แหละ
วะ
บิ๊กบิ๊กไส้มันมึง
นั่นใช่ไหมสีดำนั่นใช่ไหมเธอ
ให้เมื่อวานก็ใส่ตัวนี้แหละ เป็นแบบไม่ต้องใส่เสื้อใน ไป ไปทำ ว่าใครอีหลีมันถูกไปได้ยัง
อ๋อเข็นเข็นติดเฮ้ยติด ติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดกางเกงใน มัน ให้รองเท้าลูกต้องไปซื้อของให้ลูกก่อน ลูกชาย ซื้อกางเกงยีนให้ด้วยตัวหนึ่งวะ ซื้อสามแถมหนึ่ง นี่ก็ โดนน้องแคท โดนน้องแคทขโมยอะไรไปนะ ไม้ไม้แขวนเสื้อ ในตะกร้าอยู่ไหนอ่ะ อ๋อคือว่าขับหายแน่วะ ซื้อขนมให้ลูก เฮ้ยพี่ตังชอบกินในนั้น
อะไร
อันนี้คอนเน่ พี่ตังชอบกินเลอ่ะ
ไม่หาเลย
พ่อมันชอบกินไก่ย่างนี่แหละ มันกินหมดเลยเอาไปเก็บไว้ที่บ้านอ่ะนี่สเน็กเจ็กก็ชอบกิน เอาอันใหญ่เลยไหมล่ะ
อันนี้ไงได้แล้วคุณแม่
ซื้อไปให้พี่ตังครับเพราะว่า เอ่อออกจากบ้านไม่ได้เราต้องกักตุน น้ำมาไหมนี่ ซื้อของไปให้ลูกเพราะว่าลูกอยู่กับยาย นมไป
ไหนนม
นี่
นมนี้ไม่ได้เอา
มันชอบกินนมอะไร นี่ไง
พี่โฟโมน
นู่นไงข้างบนไง นั่นไง
นี่นะ
โอวัลตินสตาร์ตัวนั้น นี่ขนมนี้แช่ตู้เย็นให้มันนี่
นี่อันนี้ลังหนึ่ง อืมเอาว่ะมันชอบกินช็อกโกแลต
ชอบกินช็อกโกแลตพี่ตังชอบกินช็อกโกแลต เนี่ยเป็นของชอบน้องตังเลย
อันเดียวพอ
เออไปเถอะ ไหนนี่ใช่ไหม
โปรโมท
เฮ้ย
นี่นี่นี่
ไหน นี่นะ
ใช่
จืดตัวนี่ หรือจะเอาดีมอหรือจะเอาดีมอ
อันนี้รสช็อกโกแลต สองร้อยสี่สิบ อันนั้นกล่องเล็ก อันนี้กล่องใหญ่
เอา เอาดีมอไหม
เออเอานั้นก็ได้
แม่มันซื้อของกินยังซื้อได้ซื้อให้ลูกซื้อไม่ได้บอก ไป อะไรอีก ซื้อขนมไปกักตุนครับ เลเข้าตรงไหนวะ นี่นี่ เลอยู่ช่องไหนวะเล
เร็วไม่มี
มี สองกล่อง เอาไว้ที่บ้านเราด้วย เออ นั่นแหละ แค่นี้ แค่นี้อ่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ
เอามาม่าไปเก็บ